ก็สวัสดีครับ จากต้นคลิปที่ได้เห็นไปนะ ใครที่ถามถึงความเร็วของเจ้า K สาม ครับ ก็ เมื่อกี้ลอง test ให้ดูคร่าวๆนะ ปกติถ้าเต็ม max เขาก็จะอยู่ที่ประมาณ ร้อยสี่ ร้อยห้าเนี่ยยังได้สบายนะครับ ดีไม่ดีเลยนะ แต่พอดีไมล์เนี่ยมันหมดที่ ร้อยหกสิบ นะครับ เพราะว่าตัวรถเขาเบาจริงๆครับนะ ก็บางคันเนี่ย K สาม ติดเทอร์โบครับ ก็จะแรงเข้าไปอีกนะ อันนี้หายห่วงเลยครับ ใครที่ถ้าจะเป็น จะต้องเปลี่ยนเครื่องอยู่แล้วนะ ยกเครื่องใหม่นะ ก็แนะนำเป็น K สาม ครับ เปลี่ยนทีเดียวนะ ก็แพงขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับนะ แต่ก็คุ้มค่าครับ วิ่งต่างจังหวัดนี่คือสบายๆเลยครับ ปกติถ้าเหยียบแบบ ทั่วไปมันก็จะอยู่ประมาณร้อยครับ ร้อยวิ่งต่างจังหวัดนี่คือได้สบายชิวๆครับนะ ไม่ต้องเค้น แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตัวรุ่นเก่าเนี่ยมันก็จะอืดหน่อยนะ พวกหกร้อยหกสิบซีซีนะครับ อ่า ก็ ถ้าใครต้องเปลี่ยนอ่ะ ก็คือ จัดเป็น K สาม เลยครับนะ แนะนำ แนะนำ โอเคนะ ก็ถ่ายให้ดู แค่นี้แหละครับนะ ไว้เดี๋ยวมีอะไรสงสัยก็ถามไว้ได้ครับ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เลย